ใครที่ชอบทานเมนูกะเพรานะคะ ต้องบอกว่าห้ามพลาดสิ่งนี้เลยค่ะ นั่นก็คือซอสผัดกะเพราพริกแห้งนะคะ จากหมีปรุงค่ะ ตัวช่วยของคนที่เลิฟเมนูกะเพราค่ะ ต้องบอกว่ามีตัวนี้นะคะทำง่ายสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ไม่ต้องเตรียมของเยอะแยะเลยค่ะ แต่ก็ยังได้รสชาติที่ถูกใจสาวกเมนูกะเพราแน่นอน วิธีการทำเมนูนี้นะคะ ก็ตามคลิปเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจซอสผัดกะเพราพริกแห้งจากหมีปรุงนะคะ พิกัดตามที่แวะแจ้งได้เลยจ้า